เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะแนะนำว่าทำไมแมวสายฟรีเนี่ยมันถึงเล่นง่ายนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับแมวหรือว่าโดแรมนะครับผมเป็นอาชีพ summoner นะครับแต่ไม่ค่อยมีอะไรให้เรียกออกมาหรอกนะครับผมซึ่งสายหลักที่คนนิยมเล่นกันก็คือสายกายภาพนั่นเองนะครับ status หลักๆของสายนี้ครับก็คือ Strength กับ Dex นั่นเองนะครับผมความแรงจริงอ่ะอยู่ที่ Strength แต่ว่า เราอัพ Dex เพื่อให้มัน combo เครื่องประดับครับผมเครื่องประดับเนี่ยจะทำให้ skill Picky Peck แรงขึ้นตามค่า Dex นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น2 status หลักของเราที่เราต้องอัพก็คือ Strength กับ Dex นั่นเองนะครับแรกๆเนี่ยอัพ Dex มาก่อน40ให้มันตีโดนก่อนจากนั้นก็กด Strength ยาวยัน90นะครับผมแล้วก็ค่อยมาลง Dex 120ต่อไปนะฮะเล่นง่ายเล่นง่ายนะครับผม status มีแค่2ค่านะครับต่อมาเรื่อง skill นะครับ skill เนี่ยจะอัพแถวบนทั้งหมดเพราะว่าบังคับอัพนะครับผมจากนั้นเนี่ยมาอัพเส้นขวาสุดนะครับผมโดยวิธีการอัพเนี่ยจะอัพ Picky Peck 5 Acute Dash 5นะครับผมแล้วก็ทางผ่านมาที่ Power of Light เลยนะครับโดยไอตัว Scarf Taro กับไอตัว Lunatic Carrot Beat เนี่ยไม่ต้องเต็มก็ได้นะฮะ หลังจากเลเวล100แล้วมันจะอัพ skill ต่อไปได้นะผมก็กดนี่เลยครับผมมาถึง Spirit of Life นะครับ มันก็ทำให้ Picky Peck แรงขึ้นเมื่อ HP เราเต็มหลอดนั่นเองนะฮะ ก็กดมาเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครเหลือๆก็จะไปอัพพวกกุ้งอะไรพวกนี้ก็ได้นะผมอ่ะของสวมใส่นะครับเดี๋ยวให้ดู damage ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับใส่แค่ booster ฟรีๆเลยนะครับผมเก็บเวลมาเลเวล100เนี่ยแล้วใส่ booster มานะฮะ เอาแบบชุดฟรีจัดๆก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือตัว ชุด Temporal นะครับผมหรือว่าชุดฟ้าที่แจกนั่นเองนะฮะก็ประกอบด้วย เสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็แหวนหนึ่งข้างนะครับผม เอานี่ก่อนเลยใส่ก่อนเมทัลนะครับผมเป็นไม้แมวแจกเลเวล1นะครับดู damage ที่มันทำได้ก่อนนะฮะใส่ Acute Dash เข้าไปเป็น skill buff โจมตีไกล 10% นะครับจากนั้นก็โยน Picky Peck เข้าไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 26,000นะฮะ นี่ครับ damage 26,000 27,000นะครับผมด้วยสายฟรีล้วนๆนะครับอันนี้เป็นคอร์ส booster ของโดแรมนะฮะ แล้วก็ไม้แมวเลเวล1นะครับผม 27,000นะครับผม ต่อมาใส่เป็นไม้แมว Probation บวก13ที่มันแจกนะครับอันนี้เป็นอาวุธแจกที่ได้ตอนเลเวล100ไปเอาได้ที่พอนเทล่าตรงกลางพอนนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับผมปุ๊บ จาก 27,000 ขึ้นเป็น 33,000 นะฮะ นี่อย่างแรงนะครับผมแรงจัดเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ประดับหนอนนะครับผมประดับหนอนเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการเอาโดแรมโทเค็นไปแลกที่เกาะ ที่เมืองแมวลาซันย่านะครับผมเนี่ย VTT ของ Picky Peck ลดลง 50% ใส่ 2 ข้างก็ลดลงไปเลย 100% นะผมก็คือ Picky Peck Light Lord นั่นเองนะฮะแล้วก็เพิ่มความแรง Picky Peck ตามค่า DEX นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราต้องอัพ DEX เยอะๆนะครับ ซึ่งประดับหนอนเนี่ยใส่ไปเลยครับ2ข้างนะครับผม นี่ฮะ กดปั๊บใส่ ตูมเข้าไปนะครับผม 100,000 นะครับผม คือเลขกระโดดมากอ่ะจากเมื่อกี้นี่แค่เท่าไหร่นะ 20,000 กว่าๆเกือบๆจะ 30,000 นะครับผมแค่ใส่ประดับหนอนโง่ๆ2ข้างนะครับผม damage โดดนะครับผมจาก 20,000 ขึ้นเป็น 100,000 นะครับนั่นแหละ นี่คือประดับบังคับของแมวกายภาพนะครับผม Pumpy Worm Charm นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถทำได้เรียกว่าซื้อโทเค็นโดแรมเนี่ยไปทำได้ราคาไม่เกินผมว่าข้างหนึ่งไม่ถึงล้านอะนะฮะ ว่าโดแรมโทเค็นนี่บางทีก็ถูกนะผมมันใช้อยู่แค่ประมาณ 20-30 อันเองอะนะครับเนี่ยนะครับของแค่นี้ damage 100,000นะครับ เนี่ยตูมละแสนตูมละแสนนะฮะ แล้วก็ Picky Peck เนี่ยมีโอกาสเบิ้ลได้ด้วยนะครับผมดังนั้นความแรงมันจะไปได้อีกนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันของฟรีนะครับผมอันนี้เสียตังค์นิดหน่อย M 2M นะครับผม คุณมาเจอของนี่ ไม้แมวบวก10เดี๋ยวเทียบให้ดูกับอันนี้นะครับผมเป็นบวก10ไม้แมวเลเวล100นะครับผมซึ่งไม้แมวเลเวล100บวก10เนี่ยมันจะเพิ่ม Attack กับ Attack ค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ อันนี้เป็น Probation บวก13นะครับผมอยู่ที่ 100,000นะครับผมไม้แมวบวก10 ตึบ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  100,000นะครับผม 100,000 100,000เนี่ยเรียกว่า damage ค่อนข้างจะใกล้กันห่างกันบวกลบไม่เกินหมื่นนะครับผม แต่ถามว่า2อันนี้มันมีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็คือตัวไม้แมวบวก13เนี่ยมันจะรัวกว่าเพราะว่ามันมีลด delay อยู่ในตัวนะครับผมนี่ฮะทุกๆ1เลเวลของ Picky Peck จะลด delay การใช้ skill ลง 2% นะครับมันก็จะลด delay ไปได้ 10 เปอร์นะครับผมซึ่งมันก็ทำให้แมวมันรัวขึ้นนะครับผมเนี่ยฮะมันอัดรัวๆอย่างนี้ได้เลยครับผม นี่คือข้อดีของไม้แมวบวก13นะครับผมส่วนไม้แมวเวล100เนี่ยมันจะไม่รัวเท่านะครับผม เห็นปะมันจะมีความหมุนของมันอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม้แมวบวก10เนี่ยมันจะสามารถเอาไปใส่การ์ดได้2ใบนะครับผมซึ่งอันที่นิยมเนี่ยก็จะ 2 AS นะครับผมมันก็จะเพิ่ม damage ได้อีกเยอะเลยนะครับถามว่าทำไมไม่ใส่ White Knight ก็เพราะว่าไม้แมวเลเวล100มันก็เสียดายของหน่อยนะครับผมเอาไว้ใส่ตอน140ใส่ White Knight จะคุ้มกว่านะครับเลเวล100นี่แป๊บเดียวแล้วก็เก็บกันถึง140แล้วนะฮะส่วนไม้แมว13นี่ถ้าใครงบน้อยก็สามารถเอาไปใส่การ์ด AS ก็ได้หรือจะใส่ White Knight เลยก็ได้ครับผม ก็ใช้ได้โอเคอยู่นะครับ damage มันห่างกันไม่เยอะนะครับแต่แค่ไม้แมว13จะรัวกว่าแบบนี้นะครับ นี่ครับผมปาบปาบ นี่ฮะกดเพลินๆนะครับผมคือแมวมันเพิ่มความแรงมากกว่านี้ได้เยอะไม่มากหรอกนะครับแต่ที่มันเพิ่มได้ก็คือความรัวนะผมมันจะสามารถใส่ของลด delay แล้วก็รัวได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับผมตัวใหม่สายฟรีสายเติมน้อยเดือนหนึ่งเติมแค่ VP อย่างเงี้ยสามารถมาลองเล่นอาชีพแมวกายภาพได้นะครับผมของถูกมากนะผมเนี่ยแค่ของแบบเนี่ยนะครับผมไม่มีเลยเลยนะผมเรียกว่าของฟรีแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ damage เป็นแสนแล้วนะครับมันเสียอย่างเดียวก็คือเรา SP จะค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะต้องหาของมาช่วย regen SP เช่นหมวก Beating l i v e r อะไรพวกนี้นะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งหรือว่าถ้าใครมีงบจะใส่ Excellent ก็ได้นะครับแต่ Excellent เนี่ยก็จะเริ่มราคาค่อนข้างแพงแล้วนะฮะโอเคครับผมก็ใครสนใจแมวก็ลองเล่นดูได้นะผมช่วงนี้มีกิจคอร์สฟ้ามี booster มีอาวุธ100แจกบวก13ด้วยใช้คุ้มนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ